สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับผม มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ก็ทริปวันนี้นะครับก็มี สินค้าก็มาซ่อมหนึ่งตัวนะครับ เป็น พัดลมไอน้ำฮาตาริผม ก็ เป็นรุ่นนะครับ เดี๋ยวต้องเอานี้ออกก่อนนะครับ เป็นรุ่นคลาสหนึ่งนะครับคลาสหนึ่ง นะครับ คลาสหนึ่งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีระบบสัมผัส สั่งงานอยู่ด้านบนนะครับ ระบบสัมผัสสั่งงานก็จะอยู่ด้านบนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้ากากนะครับ เป็นรุ่นคลาสหนึ่งนะครับตัวนี้ รุ่นคลาสหนึ่งนะครับ ก็ ตัวนี้ก็คืออาการก็คือบอร์ดช็อต มานะครับ บอร์ดช็อต ก็ เราทำการสั่งบอร์ดมาแล้วนะครับ ก็คือ เราทำการสั่งบอร์ดมาแล้ว ตัวนี้คือบอร์ดเก่านะครับ และตัวนี้คือบอร์ดใหม่นะครับ ตัวนี้คือบอร์ดใหม่นะครับ ก็สั่งกับทางเราได้นะครับ ตัวนี้ราคา ไม่ถึง 500นะครับ เราสั่งให้ได้นะครับ ไม่ถึง 500นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่นะครับ เราอย่าเพิ่งใส่นะครับ เราต้องไปทดสอบส่วนอื่นด้วยว่ามีอะไรช็อตอีกหรือไม่นะครับ3ส่วนด้วยกันนะครับ3ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ มีมอเตอร์สวิงนะครับ มอเตอร์สวิงแล้วก็มอเตอร์ตัวหลักนะครับ มอเตอร์หลักนะครับ แล้วก็ตัว ปั๊มน้ำนะครับ ตัวปั๊มน้ำนะครับผมก็ ตอนนี้เราได้ต่อทดสอบผ่านหมดนะครับผมเราก็จะมาบอกเทคนิคการทดสอบในแต่ละส่วนนะครับ กรณีไม่มีมิเตอร์นะครับ ถ้ามีมิเตอร์ถ้าวัดปุ๊บช็อต ก็จะรู้เลยนะครับ แต่กรณีไม่มีมิเตอร์นะครับ ก็ต้อง พึ่งพาอาศัย เจ้านี้นั่นเองนะครับ เป็น overload นะครับ overload นะครับ ใช้สัก 100 วัตต์นะครับ ประมาณ 100 วัตต์กำลังสวยนะครับ มาทดสอบ ทีละส่วนนะครับ ทดสอบมอเตอร์ทีละส่วนนะครับผมก็วิธีการต่อทดสอบก็หลักการเดิมๆนะครับ ต่ออนุกรมไว้นะครับ เวลาทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวงจรนะครับ ผมได้เขียนออกมาให้ด้วยนะครับ วงจรการทดสอบนะครับ การทดสอบมอเตอร์นะครับ สวิงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สายของเขาก็จะเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะครับ สายขาวกับสีเหลืองนี่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ต่อไฟ กั้นไว้เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ ลายก็ได้หรือต้นก็ได้นะครับ ก็อนุกรมไว้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กทดสอบดูนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กมอเตอร์ทดสอบแล้ว หลอดไม่จ้านะครับ แล้วก็มอเตอร์ทำงานปกติก็ถือว่าโอเคนะครับก็ข้ามขั้นตอนไปลองในส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำของ รุ่นนี้นะครับ เราก็จะเป็นสายสี จะเป็นเส้นนี้นะครับ จะเป็นสายสีน้ำเงินกับน้ำตาลนะครับมาปั๊มน้ำนะครับวิ่งมาทางด้านข้างนะครับมาหาปั๊มน้ำนะครับ ก็จะเป็นน้ำเงินกับ น้ำตาลนะครับ ก็นี่เลยนะครับก็ต่อแบบนี้ก็ต่อแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ต่อหลอดไฟกั้นไว้1หลอดนะครับเพื่อจะได้รู้ว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ ไปในส่วนที่3ก็คือมอเตอร์หลักนะครับมอเตอร์หลักก็คือตัวนี้นะครับ ก็ มอเตอร์ฮาตารินะครับสายไฟก็จะเป็นมาตรฐานนะครับสีขาวเป็นไฟเข้านะครับเป็นไฟหลักไปรออยู่ที่ ตัว มอเตอร์นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นผ่าน ระบบสวิตช์นะครับผมก็เราลองทีละเส้นนะครับขาวกับดำนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กลองดูถ้ามอเตอร์ หมุนปกติหลอดไม่จ้านะครับก็ผ่านไป นะครับหนึ่งเกียร์ก็คือเป็นเบอร์1นะครับต่อไปเบอร์2ก็ขาวกับคู่กับน้ำตาลนะครับ ก็ลองนะครับถ้ามอเตอร์หมุนนะครับหลอดอาจจะติดเรื่อยๆนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะว่าวัตต์เขาก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าโหลดติดจ้าเลยไม่ได้นะครับต่อไปก็คู่แดงกับขาวนะครับ แดงกับขาวนะครับประมาณนี้นะครับลองดูนะครับ ก็แต่ตอนนี้ที่เรา ถ่ายทำในคลิปนี้เราได้จับพ่วงกันหมดเลยนะครับมันอยู่ตรงมัดตรงนี้นะครับแต่ว่าจะไปดูแล้วมันจะสับสนนะครับเพราะว่าสายก็ระยงระยางนะครับเราก็เลยเขียนวงจรแบบนี้มาให้นะครับ นี่นะครับเราจะทดสอบนะครับ นี่นะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับโหลดติดอ่อนๆนะครับเพราะว่าเราพ่วงกันละ3ส่วนนะครับ พ่วงกัน3ส่วนถ้าติดแบบนี้คือปกตินะครับแต่ถ้าจ้าเลยผิดปกตินะครับ นี่นะครับ อันนี้ปั๊มน้ำโอเคอยู่นะครับ ปั๊มน้ำโอเคนะครับนิ่งนะครับ มอเตอร์สวิงโอเคนะครับไม่ช็อตนะครับทำงานปกติ นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นมอเตอร์ นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์หลักนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับก็ นี่ครับทำงานอยู่นะครับ นี่นะครับเปิดไฟปุ๊บทำงานปั๊บนะครับ โหลดติดนิดๆนะครับโอเคนะครับมอเตอร์สวิงทำงานนะครับ ปั๊มน้ำ ทำงานนะครับโอเคก็แบบนี้ก็ถือว่าผ่านทุกจุดนะครับสามารถ ใส่บอร์ดและประกอบ เข้าระบบ เพื่อที่จะทดสอบได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคการทดสอบระบบ ในส่วนต่างๆของระบบพัดลมไอน้ำกรณีเมนบอร์ดเดิมช็อตนะครับ กรณีเมนบอร์ดเดิมช็อตนะครับ ก็คือเราต้องมาทดสอบในส่วนต่างๆ ทั้งหมดทั้ง 3 ส่วนด้วยนะครับ เพื่อป้องกันบอร์ดใหม่ที่ใส่ไปเสียหายนะครับ เพราะถ้าเราไม่เช็คนะครับ บางทีอาจจะมี อุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งช็อต มันก็ สามารถทำให้บอร์ดใหม่ที่สั่งมาเปลี่ยนเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวจะ เข้าเนื้อกันนะครับ ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้ามี เทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับ เราก็จะมารีวิวกันทางช่องนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ